นะคะโดยเฉพาะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเราก็จะร่วมกันนะคะซึ่งวันนี้พิธีบวงสรวงศาลเจ้าโสมพมิตรนะคะ วันนี้พราหมณ์ในพิธี
กาฬสินธุ์ 2023 และจินนี่ สุมินตา
Peng, the Mayor of Kalasin Communist Party.
บูชาโชค เป็นการลอยทุกข์ลอยโศกนะครับ ของ
กำหนดการของวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา 15:30 จากชุมชนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เวลา 18 นาฬิกาประกวด เวลา 20 นาฬิกาเป็นอันเสร็จพิธีนะคะสำหรับกำหนดการ
ค่ะนี่ก็เป็นการเชื่อมโยงนะคะ ได้มาเชื่อมโยงกับ สิ่งที่ นำมา ก็จะมีบนศีรษะนะคะ เรียกว่าผ้าแพรฟ้อยค่ะ แบบในวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามของเราทั้ง3ท่านนะคะ น้องจินนี่สุมินตราโคกันน้องปลายฟ้าทองแร่และน้องทีน่าธนวรรณวีค่ะ ในประวัติศาสตร์เมืองกาฬสินธุ์ในตำนานเมืองกาฬสินธุ์นะคะสถานที่แห่งนี้เรียกว่าแก่งสำโรงนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ
น้องข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวให้บรรลุวัตถุประสงค์จึงได้จัดกิจกรรมท้องถิ่นผ้าทอมือผลิตภัณฑ์พื้นบ้านพืชผักปลอดสารพิษทางด้านศิลปะดนตรีวัฒนธรรม ภูมิปัญญารู้ทางด้านศิลปกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ประวัติกรรม
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองกาฬ
จบไปเมื่อกี้นะครับคือ รู้สึก ยินดีคิดอะไรขึ้นมาใหม่ นะแล้วมันไม่ได้ทำให้เกิดกระบวนการในการทำงานขึ้นมาใหม่ก็คือ รู้แล้วว่าตนเองเป็นใคร รู้แล้วว่าตนเองมีร่าง
ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ ในส่วนของเข้าสู่พิธี สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาโชคนะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านร่วมกับพวกเรานะคะในกิจกรรมในวันนี้นะคะ